สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือเถาย่านางนะคะ ยายปลูกมาเป็นเวลา10 กว่าปีแล้วค่ะ จะได้เถาใหญ่เถายาว บอกว่าเถาย่านางนี่มันเหนียว สามารถที่จะผูกมัดสิ่งของได้ค่ะ วันนี้ก็จะไปใช้ประโยชน์ซะหน่อยเลย ไปมัดกิ่งไม้ทิ้งหน่อย เถาย่านางนี่เหนียวมากนะคะ ยายจะใช้มัดกิ่งไม้นี้ทิ้งค่ะ มัดสิ่งของมัดอะไรได้นะคะ มัดเข้าเลย ไม่ต้องไปหาเชือกฟาง ไม่ต้องไปหาเชือกปอมามัดให้มันยาก ถ้าเรามีหน้ายางอยู่บ้านเยอะๆ เวลาที่เราจะตัดเราก็เอามาใช้ประโยชน์ได้นะคะ นี่สบายมากเลย นี่ค่ะ นี่ทิ้งได้ มันได้แล้ว นางนี่เหนียวมากค่ะนี่ เราจะใช้มัดกิ่งไม้นี่ทิ้งค่ะ มันก็ไม่ขาดนะ ชอบก็ได้ แน่น เข้าไปเลย ดึงจนหมดแรงก็ไม่ขาด เหนียวมากเลยค่ะ